คนทั่วไปเขามาเปรียบเทียบระหว่าง่านตยุยและ่านจอยว่าธุรกิจของเขานั่นแตกต่างกันในวไร่านจอยเปิดหัานค้าน้อยๆอ,อยู่หน้าทางอาศัยคนละแวกนั่นไปซื้อส่วน,น่ันตุ้ยเฮตดธุรกิจในบเบิร์ดตลาดหล,ลายสั้นและพร้อมกันนั่นก็นยังเฮตดธุรกิจทางออนไลน์่านตุ้ยสร้างความสะดวกสบายให้แก่ตัวเอง โดยนางีนทางบ้านแล้วสันหาสินค้าดีๆมาขายซึ่งสามารถขยายไปทั่วประเทศได้อย่างว่องไวท่านจอยสต็อกสินค้าเต็มตลาดเพื่อจะได้ขายออกกำไรของแต่ละมือหลังจากทุกสินทุกอย่างสิ้นสุดลงไปแล้วท่านจอยต้องได้มาหาพิศอกในการจ่ายค่าไฟฟ้าค่าเสาห้านค่าจ้างกรรมกรและอีกหลายอย่างต้องได้ลุกแต่เศร้า เฝ้าห้างและเฮจจนคำปิดห้างโซเชีด้เมืองส่วนทันตุ้ยมีโอกาสหาเงินไปท่องเที่ยวไปนั่งเล่นและใช้มือถือหาเงินถ้ามิภัยธรรมชาตทานจอยก็ได้พบปัญหาแน่นอนต้องไปปิดห้างและบม่มีเงินเข้ามาในมือ้นนนอนั้นแน่นอนทันตุ้ยนั่งอยู่บ้านใช้สมองมีโอกาสขายสินค้าเหล่านี้ให้แกทานจอยในช่วงเวลานั่นท่วง กานตุ้ยเหตุธุรกิจในเวหรี่ไส้ทืนน้อยสามารถขยายสาขาไปทั่วประเทศโดยบุไส้ทืนของตัวเองและยังมีการขายออนไลน์ซึ่งเป็นทางสะดวกบอจ่จำเป็นต้องสร้างสาขาไปทั่วประเทศด้วยเงินของตัวเองท่านตุ้ยบ่มีการเสี่ยงในด้านการทำธุรกิจแบบนี้และถ้าหากว่าพบภัยธรรมชาติท่านตุ้ยก็ยังยืนยัได้เพราะว่า มีอีกหลายๆคนที่เขามรไย้ปิดห้างของเขาทานตุยย้ยก็ยังมีรายได้เข้ามาติดๆอยู่และร่ำรวยขึ้นแบบสบายโดยใช้คอมหาเงินหลังจากน้ำลดลงแล้วทานจอยก็ต้องเป็นหนี้หมดตัวทุกมือนี้ธุรกิจของบริษัททีเอสกำลังดําเนินไปในทางของทานตุ้ยกำลังไปอยู่สะนั้นถ้าหากว่าทานผู้ใปรยาดพบกับบัตรหาของทานจอย เขาต้องได้เข้ามาหาบริษัทพีเอสเข้ามาเป็นสมาชิกของบริษัทพีเอสพอไม่เป็นเส้นทางเส้นเดียวที่จะสามารถนำพาทานให้ลุกพ้นจากความทุกข์ยากได้โดยผ่านระบบพบคุด 8. แปดแทนการตลาดนวัตกรรมใหม่โดยหันไหลใจมาเป็นไรลรับกิมครองตัวเองเองินลุ่มไหนหนกเงินทองโมบาใสวันเวลาไ่ได้คอยผู้ใดโอกาสมาถ,ถึงแล้วทานจะคั่วเอาบอ หรือว่าจะปล่อยโอกาสนี้ให้มันลุดมือของทานไปแล้วมื้อหน้าท่านก็จะเสียดายในสิ่งที่ทานปล่อยไปในมื้อนี้ธุรกิจพีเอสเป็นธุรกิจครอบครัวเขาสามารถซ้อยเหลือซึ่งกันและกันได้จากชุดนี้คนเราเขาจะเปลี่ยนแปลงเขาสามารถนำใส้ทรัพยากรแผ่นดินอันล่ำคาของคนเราเขามาลมล่างความทุกข์จนให้แก่พี่น้องประชาชนเาน้าก็คือชีวิตจิตใจ ของคนลาวเขาจมาสวยกันทักษาทรัพยากรแผ่นดินลั่มคานีไว้ให้แก่ลูกหลานสืบต่อไป